โอ้รีวิวเบิ่งแหน่อั่นไอ้โดมไหม
ฮะ
เกือบหมื่นไหมว่าอยากได้อยู่เด้เดี๋ยวนี้ นี่บอกกล้องนี่มันบ่
อืม
นี่มันบ่กล้องโดม
บ่ ไอ้อยู่นี่แหละ
บ่ ซื้อเกือบหมื่นบ่น่ะ
แม่นสิซื้อ
ของมือสองน่ะ
เออ
ปะโถ
ผมเขาว่าสิขายอยู่นี่
ใส่
ว่าสิขายว่าสิขาย ว่าสิขายเก้าพัน
โอ้ ตัวซื้อมาหมื่นกว่าบาท บ่
ราคามันน่ะมันเป็นหมื่นพุ่นละ
เออวันนี้ตัวสิขายเก้าพัน
เออ
ใส่เอานะ อยากได้อยู่วะ
เพราะแต่ว่าคันแบตสองก้อนมันก็ขายหมื่นหมื่นสอง
อันนี้มันมีแบตก้อนเดียวป่ะ
บ่แบตมันก้อนละสามพันกว่าบาทเด้เมื่อแรก
อันนี้มันมีก้อนแบตก้อนเดียวป่ะ
แบตก้อนเดียวแบตแบตที่จริงมันมีหลายมีสองก้อนสามสี่ก้อนหมดละแต่ว่าผมขายแบตผมก็ขายแต่ผมเจอสิซื้อแค่เก้าพันมันก็ให้แบตก้อนเดียวแล้ว แบตก้อนหนึงกับมีศูนย์
โอ้คือ มีแบตหลายก้อนแล้วขายกินไปแล้วแบตน่ะเหลือก้อนเดียวบ่เดี๋ยวนี้
บ่บ่มีแบตอยู่สองก้อนสามก้อนเดี๋ยวนี้
บ่ใส่ใส่อยากได้อยู่วะ ถ้าถ้าเก้าพันนี่คือ คือแบตก้อนเดียว
แม่นครับ
แต่มีแบตอีกสองก้อนน่ะบ่ให้
บ่คันแบตสองก้อนน่ะแบตสองก้อนน่ะได้อยู่แต่มันสิขายอยู่หมื่นสองปัญหาน่ะ
โอ้หมื่นสอง
เออ เพราะว่าแบตปกติราคารถแต่ว่าคันคันถ้ามันอันแบตมันน่ะนี่ใช้ได้บ้านไปปกติ
ซื้อมือหนึ่งบ่นี่
โอ้ยผมก็บ่ได้ซื้อมือหนึ่งเนาะมือสองมันโอ้ย
โอ้ซื้อมือสองมา
คันแบตสองก้อนมันเป็นหมื่นกว่าพอดี
โอ้ ยี่ห้อหยัง
ของศูนย์ ดี เจ ไอ
ดี จี ไอ
มาวิโกอันนี้บินได้ห้ากิโลเลยนี่ มันเกินห้ากิโลแล้วแหละ
ภาพจะอะไรใช่เบิ่งนะ
ชัดอยู่แล้วภาพเบิ่งภาพว่าสิเปิดให้เบิ่ง
ภาพอยู่ใส่
นี่แหละอยู่ในโทรศัพท์นี่
อ๋อโอ้มันมีอะไรนำ
อืม
มีตกกันกันนะนำ
มีกันสั่นมีหยังพร้อม
โอ้
อืม
มาวีโปบ่
แม่นแม่นครับ
มาวิกโป
ครับ
โอ้โอ้มันมันบริอันนี้มันอยู่ข้างล่าง
อืม
มันมีใบพัดสำรองมานี่
เฮ้ย
โอ้ใบพัดเหนียวดีบ่บ่เป็นตาหักไป
โอ้ใบพัดดีใบพัดสำรองมีมีหมดผมให้ครบชุดเลย
บ่
มีใบพัดสำรองมีหยังพร้อม นี่
ใช้ถ่านมัน
นี่แล้วถ่านก็จะนี่แหละ
สองก้อนบ่
แม่นครับถ่านมันก็ ถ่านมันมีสองก้อนสามก้อนก็ขายเป็นราคาน่ะแต่ผมโพสต์ขายว่าบ่อึดคนซื้อดอกผมบ่ได้โพสต์ขาย
โอ้ บ่ เก้าพันว่าติ
แม่นเก้าพัน
โอ้เนี่ย โอ
แบ้ตไม่บวมนะครับผมบอกเลยครับแน่นๆครับ
บ่
ก็ขายก้อนหนึ่งโอ้ก้อนละสองพันกว่าบาทด้วยนี่
แม่นอยู่แบตมันแพงเลยแบต
แม่นแบตก้อนแบตแบตแท้
แต่มันมีมันมีอยู่สองก้อนบ่
แม่นมีสองก้อนนี่
ถ้าเก้าพันนี่ได้แบตก้อนเดียว
แม่นตัด
เอาแล้วสิเอาไปเอาไว้ใส่บัดนี้ก้อนแบตถ้าเขาซื้อโดมไป
ผมก็ไปโพสต์ขายต่อแล้ว
อ๋อ
ถ้าเจ้าซื้อสองก้อนไปก็คุ้มนี่
บ่
หมื่นสองอ่ะผมขายหมื่นสองแม่น
หมื่นสอง
มันแบตสองก้อนหมื่นสอง มาเอาโลด แม่งมีเงินก็
ใช้อัน control มันเลยบัดนี้
ฮะ
control มันเลย
มันทนเลยครับ
เอา control โดมไหม
นี่แล้วอยู่นี่นะนี่แหละ
โอ้เนี่ยอ๋อ โอ
มันต้องชาร์จแบ้ตนี่ มันต้องชาร์จแบตนี่
โอ้มีแต่ของ
ก็ต้องใช้ซื่อล่ะต้องใช้เราวางไว้ซื่อมันเป็นแบบแบตมันก็สิลดลงถ้าเราต้องใช้
โอ้มันสิโซ่อยู่นี่เลย
แม่นนี่คือแบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์เราต้องชาร์จ
อืม
มีแบตเราก็ใช้สายชาร์จ ครับ
โอ้
อืม
ว่าจะเอาไว้ไปสำรวจเลยนะ
อืม มีรีโมตก็ใหม่ๆเด้
มีใบอนุญาตบ่นี่
บ่มีเดะต้องไปเฮ็ดเอาเอง
บ่
แม่น ผมก็บ่ค่อยอยากบินกล้าบินปานใดผมบินนำทุ่งบ่เป็นหยังแต่บินในเมืองบ่กล้าไปบิน
เนาะ โอ้ยถูกจับเด้โดรนมันเป็นอันนั้นอยู่เด้
อืม อืม
โอ้มันมีแอปแอปอย่างของมัน
อืมภาพมันก็ชัดนี่ผมถ่ายผมถ่ายเบิ่งก็ได้นี่ภาพมันชัดดีอยู่
ใช่
อืม
บินได้ห้ากิโลบ่
แม่นครับ
บินแบตก้อนหนึ่งบินได้พอชั่วโมงบ่
โอ้ ประมาณ <coughs> ยี่สิบเจ็ดนาที
อ๋อแบตก้อนหนึ่งอ่ะโอ้ยีพีเอสกระโดดแล้ว
อืม เนี่ยผมก็ถ่ายเห็นบ่นี่
ใช่ โอ้ ชัดเลยว่ะ
ภาพมันละเอียดเลย
อืมนิ่งดีเนาะ
แม่นครับ มีกันสั่นในตัวเนาะก็นิ่ง
อืม
ของศูนย์เนาะ ดี เจ ไอ แต่พิมพ์ไปเบิ่งดิ
อันนี้ตัวอยู่ใส่นี่ตัวยืนอยู่ใส่นี่ท้าย
โอ้ยสามหมื่นกว่าบาทเด้อ
ท้ายนี่ตัวยืนอยู่ใส่
เห็นอยู่ในนั่นแหล้วแถว
แน่นขาวๆเนี่ย
แม่น
หลังคาขาวๆ
เออแถวนั้น
แต่บินออกไปโอ้ โอ้ดีเลยว่ะ
อืม
ผ่อนได้ป่ะเนี่ย
มันมัน
ฮะ
บ่เป็นหยังดอกบ่ได้เดี๋ยวเก็บเงินมาครบก่อนมาซื้อก็ได้ดอกมั้ง
มา โอ้ยโอ้ยผ่อนมาเดือนละห้าร้อยเองใช่ไหม
โอ้บ่บ่ครับบ่
มา
ครับผ่อนบ่ได้
อ๋อ บ่มีเงินว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขายเข้านะปังก่อน
ครับผม
เด้อเดี๋ยวถ้าถ้าขายเข้านะปังก่อนเดี๋ยวเสร็จนะ
ครับผม
เดี๋ยวรอ เบิ่งก่อนเข้ารัฐบาลเขาสีซอยหลายบ่น่าอยู่สามงานเดี๋ยวอยู่หั่น